พอพูดถึงเรื่องปัตตานีเนี่ยเราต้องหาเขาเรียกอะไรต้องหา เขาเรียกว่า รากเหง้าของปัญหาว่ามันอยู่ตรงไหน สิ่งที่ผมไปพูดบนเวทีปราศัยเมื่อวันที่ 16 ผมไม่ได้ไปในฐานะผมเป็นคนปัตตานีแล้วนับถือศาสนาอิสลามนะผมไปรู้สึกว่าผมไปในนาม คนปัตตานีคนปัตตานีคนหนึ่งที่รู้สึกว่าโครงสร้างรัฐโครงสร้างอำนาจแบบนี้ที่พยายามกดทับพวกเรามันไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามีความเป็นปกติ คือการใช้กฎหมายพิเศษหรือการใช้กฎหมายที่มันละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่แค่คนมุสลิมได้รับผลกระทบต้องเข้าใจแบบนั้นก่อนมีคนพุทธก็ได้รับผลกระทบเช่นกันอะไรแบบนี้แล้วการบังคับใช้กฎหมายพิเศษแบบนี้มันคือการละเมิดสิทธิ์ของคนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเพียงแค่คนที่จะโดนการบังคับใช้กฎหมายคือจะโดนโดยตรงหรือโดนโดยอ้อมเท่านั้นเอง นะฮะสิ่งที่เราพยายามพูดคือว่า 16 ปีของการแก้ปัญหาปัตตานีเพื่อให้เกิดสันติภาพมันวิธีการวิธีคิดแบบกรอบของความมั่นคงการมองปัญหาแบบการปราบปรามให้หมดให้สิ้นซากอะไรแบบนี้มันไม่ได้ทำให้พื้นที่เองเกิด กันฉันทามติร่วมกันว่าเราจะเห็นทางออกแบบไหนมันมีแต่เพิ่มเชื้อไฟแห่งความรุนแรงเพิ่มขึ้น เพราะอย่าลืมว่าถ้า 16 ปีนี้มันเป็นเหมือนกับฝ่ายความมั่นคงพูดมันเป็นเหมือนกับรัฐพูดบอกว่าที่นั่นเป็นเรื่องความมั่นคงต้องจัดการให้สิ้นซากอะไรแบบนี้งบประมาณหมื่นกว่าล้านถ้ารวม16 ล้านก็น่าจะเป็นแสนล้านอะไรแบบนี้เราก็จะได้เห็นสันติภาพแล้ว ทหารที่เสียชีวิตที่นี่เองไม่ใช่ คนมุสลิมทหารคนไทยพุทธจากพี่น้องจากอีสานจากภาคอื่นๆที่มาอยู่ที่นี่เองก็ต้องเสียชีวิตเพราะต้องมารับใช้ชาติ บนแนวคิดของคนที่คิดว่าที่นี่เป็นเรื่องที่ต้องปราบให้สิ้นซาก คนเหล่านั้นก็ต้องสูญเสียเช่นกันอะไรแบบนี้สำหรับคนพุทธในพื้นที่เองแน่นอนเราเห็นใจแล้วเรารู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นพี่น้องไทยพุทธในพื้นที่เสียชีวิตในขณะเดียวกันเอง เราก็เสียใจที่เห็น ญาติพี่น้องของเราเสียชีวิตจากการปะทะเช่นกันอะไรแบบนี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น สิ่งที่เราพยายามเสนอคือเราพยายามเสนอพื้นที่ทางการเมืองยังไงให้คนที่เลือกที่จะจับอาวุธ มามีพื้นที่ทางการเมืองในการพูดแล้วก็ปลอดภัยพื้นที่เหล่านั้นไม่เคยมีในพื้นที่นะฮะหรือแม้กระทั่งคนพุทธเองเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราเคลื่อนคนพุทธเองหรือคนมาลายูปัตตานี ที่นับถือศาสนาอิสลามที่เขาไม่ได้ต้องการเอกราชผมคิดว่าการสนับสนุน การกำหนดชะตากรรมตนเองเป็นเครื่องมือสำคัญที่เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเอกราชมันเป็นเครื่องมือของเขาเช่นกันเลยแบบนี้อันนี้สิ่งที่เราพยายามเสนอคือเราจะเสนอยังไงให้เกิด ฉันทามติร่วมกันของคนที่นี่ว่าเขาอยากเห็นสันติภาพแบบไหน